ตอนเย็นสี่โมงเย็นวัวมารอตรงนี้ทุกวัน
ครับผม
ครับไม่รู้เขาเดินกินของเขาตามธรรมชาติอ่ะ พอเย็นก็มารอแล้ว
ใช้ไฟแบตกี่ลูกครับเนี่ย
ลูกเดียว
ใช้แค่ลูกเดียวแค่นี้เลย
ลูกลูกหนึ่งอยู่นี้
ครับ
แต่อีกอีกลูกหนึ่งอยู่นู้น
อ๋อ จะแบ่งไว้หลายจุด
ล้อม แบ่งไว้สองจุด
ครับผม
ครับ
ขอถามเป็นแนวทางอย่างเช่นแผงตัวนี้กี่บาทครับเนี่ย
น่าจะตอนนั้นชุดนี้น่าจะเลยราวพันหกพันแปดอะสมัยตอน
ตอนนั้น เนาะ
ครับผม
โน้นแต่ตอนนี้เฉพาะลูกนั้นมันก็แพงแล้วนะตอนเนี้ย
สาม
อืม แต่เดี๋ยวนี้คือแพงขึ้นแล้ว
ตอนนี้แพงขึ้นแล้วเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยซื้อลูกเดียวเนี่ยพันกว่าบาทแล้วตอนเนี้ย
ครับผม ครับ อืม
อันนี้ก็น่ารวมแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้ชุดหนึ่งอยู่ที่สองพันกว่า
ตัวนี้คือเชือกโพลีนะครับเนี่ย
ใช่
ใช้ตัวนี้ล้อมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ล้อมทั้งหมดเลย
โอ้โห
มันสะดวก
มันสะดวกดี
เก็บง่าย
ครับ
เก็บง่ายล้อมง่าย
ครับ
แล้วใช้ตอนนี้คือแทนกาวไปเลยคือมันไม่ลงกาวไง
อืม ครับผม
ถ้าเราใช้ไม้ไผ่นี่เดี๋ยวก็
อืม
เปียกน้ำเดี๋ยวก็ปวกกิน
ครับผม
ตอนนี้ ลง
มันช็อตดีกว่า
ลงทุนหน่อยคือมันไม่ลงกาว
โอ้โห ที่แกเยอะมากครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าแกใช้ทุกอันเลยนะครับ ทุกเสานะครับ
เออ
ปีนี้นะครับ
ออก พี วี ซี
ท่อ พี วี ซี ล้วนๆเลย
ไม่ต้องมาซื้อน็อตซื้ออะไรตอนนี้จ้างเขาตัดไม้ไผ่โอ้ยหลายบาทแป๊บเดียวก็ผุ
ต้นละ สี่สามบาทสี่บาทรวมค่าแรงอ่ะ
เออ
อืม
เนี่ย
ตัดทุกปี
ครับผม โหแพงเหมือนกันนะ
ไม่ไหว ใช่อันนี้ถึงเวลาเราก็เก็บ
ครับ
มันไม่ผุไม่พัง
แล้วพื้นที่เรามันเยอะ
เพื่อเป็นแนวทาง ครับผม
อืม มันก็เลยแบบลงทุนครั้งเดียวมันก็อยู่ได้ตลอดอ่ะ
ครับ
อันนี้เราก็เก็บไปได้
ครับ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกัน ขอฝากกับ เอฟ ซี ก่อนนะครับผมช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับผม สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่สุดารัตน์บรามันฟาร์มค่ะ
ครับสมเกียรติมันฟาร์มครับ
พี่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นไงบ้างแถวนี้ครับ
โอ้เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะใช่ไหม
ก็จ้ะ ก็ยังมีอยู่
อืม
ช่วงนี้ก็ป้องกันแบบใส่แมสมั่ง ช่วงนี้พี่ใส่ผ้าคลุมหน้า
ครับ
ตลอดอยู่ นี่หนาวด้วยนี่วันนี้อย่างดูวันนี้นี่เย็นหูต้องใส่หมวก
ครับ อันนี้เตรียมตัวจะไปไหนกันครับ
เตรียมวัวเอาวัวออกทุ่งค่ะต่อปล่อยออกไปก็น่าจะประมาณถึงไหม คือกิโลหนึ่งค่ะพี่ก็จะปล่อย ไปอย่างนี้ค่ะ แล้วพี่ก็จะถืออันนี้
กระทะ
กระทะตัวนี้ค่ะ แล้วก็เคาะ
เคาะ
เขาก็จะได้ยินเสียงป้องเป้งป้องเป้งเขาก็จะเดินตามไป แฟนพี่ก็จะคุมข้างหลัง
ตอนเรียกกลับเหรอพี่
เรียกกลับว่าตัวนี้แหละ
เหมือนกันเลย
เหมือนเดิมค่ะ อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่จะเห็น
อืม
จะเห็นวัวหรือเราวัวเห็นเราหรือไม่เห็นตัวนี้เรียกได้ยินเสียงก็มา คือฝึกในคอกนี่แหละ ไม่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะฝึกแบบนี้ พี่ขี้เกียจเดินไปเนาะอย่างตรงนี้มันมีเหล็กมีอะไรอยู่แล้วพี่ก็เคาะเคาะเขาได้ยินเสียงเขาก็มา
ครับ ครับ
ค่ะก็เลยใช้ตัวเนี้ยเรียกมาเป็นเป็นปีแล้ว
อืม ครับผม
ค่ะปีนี้เข้าปีที่สองก็เลยง่ายหน่อยไม่ต้องไปเดินตามทุ่งนากว้างๆ
พอถ้าหน้าฝนนี่ก็ขังคอกไงขังคอกแล้วปล่อยในแปลง
ครับ อืม
แต่หน้าหน้าแล้งนี่ก็ปล่อยทุ่งเลย
ถือว่าลดต้นทุนได้เยอะไหมครับ
ก็เยอะเลย
ครับผม
แล้วก็สบายขึ้นเยอะ
คือเช้าไปปล่อยเย็นไปรับ
ครับ
เขาก็ยังมารอทางออกนะเขารู้ทุกวันนี้เขารู้
แฟนของพี่สุดารัตน์แกเป็นตำรวจนะ ต่างกันยังไงบ้างอาชีพเลี้ยงวัวครับ
ตำตำรวจเก่า
ตำรวจเก่า
ก็สบายใจ
อืม
รับราชการเหนื่อยปวดสมอง
<laughs> ตรง
ครับเหมือนว่า ถ่ายวัวลง YouTube แบบนี้ใช่ไหม
ๆ ครับ
บางครั้งก็หลอกว่าท้องมั่งใช่ไหม
อืม
ท้องมั่งรับประกันท้องแบบเนี้ย
อืม
พี่ก็เคยเจอนะ
ครับผม
อืมแต่ส่วนส่วนมากไม่เห็นใครแจ้งความกันนะส่วนมากตกลงกันได้แต่ว่าถ้าว่าผิดไหมพี่ก็ว่าน่าจะผิดนะเกี่ยวกับพรบคอมแบบเนี้ยเอาข้อมูลอันเป็นเท็จแบบเนี้ย
ครับ อืม ครับผม
ลงระบบคอมแบบเนี้ย
อันนี้คือเจอส่วนตัวเลยใช่ไหม
อันนี้เจอแต่ก็ปล่อยผ่าน
เจอ
เราก็ปล่อยผ่าน
ครับปล่อยผ่านตรงนั้นเพราะว่าวัวเรามาทับแล้วมันท้อง
อืม
ครับ
อันนี้คือประกันว่าท้องนะครับผม
ครับครับแล้วเขาก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาวัวเดี๋ยวมาเอาวัวจนผ่านไปเรื่อยอ่ะจนเราทับแล้วมันท้องเราก็เลยเก็บไว้
แล้วก็เงียบไปเลยเหมือนกันไม่ดิวต่อ
ครับ
อืม
ก็ไม่ได้อยู่ต่อ
ครับแต่แต่ตอนนี้ท้องท้องสามแล้ว
ไม่
ครับ
ครับก็ถือว่า อืมนอก
ถือว่าเราประสบผลสำเร็จอยู่นะ
อืมหลังจากนั้นก็ไม่เอาแล้ว
ครับ
อันนี้ซื้อจากช่อง YouTube ขายวัวเลยนะ
อืม
อืม
ช่องเนี้ยตัวเนี้ย
อืม ครับผม
อืมแล้วก็นายฮ้อยให้นายฮ้อยหาประมาณ
ในห้อย
ก็อยากให้ระวังกันเนาะ
ครับ
ใช่ต้องระวัง
ครับผม
ให้ระวัง
ค่ะ ศึกษาดีๆดูดี
คือไม่ได้เป็นการโจมตีใครนะแต่เป็นมันเป็นเรื่อง
ๆไม่ค่ะ
มันมันมี
คือ
จริงที่เจอ
มันมี
เจอกับตัวเองเจอกับตัว
ปัญหามาอ่า
มันมีมันมีปัญหามันมีเยอะ
เองจริง
ครับผม
แต่บางคนเจอฟาร์มดีๆหน่อยเขาก็วิ่งไปรับวัวไว้แค่นั้นแหละมันไม่ท้องเขาก็รีบ
อืม ครับ
แต่ว่าเจอที่ไม่ดีอ่ะก็คือกูไม่เอาอ่ะ
คือคนที่ประกันจริงก็มี
ๆมี
ใช่มี
อ่า
ประกันจริงตรวจจริงหลังๆมาหลังๆมาเริ่มเขาเริ่มเริ่มปรับเหมือนกับว่าป้องกันอะ
เออเขาลงคลิปลงอะไร เออ
อืม
เออต่างคนซื้อก็ต้อง save ตัวเอง
ครับ
คนขายเขาก็ต้อง
ใช่
save เขาเหมือนกันอย่างเงี้ยแหละเพื่อป้องกันการเสียหายอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ต้องต้องตรวจ
อืม
หลังๆมานี่เขาต้องตรวจท้องก่อน
ตอนนั้นเราไม่ได้ตรวจท้องเลยนะแต่เขารับประกันเขา
ใช่
ครับผม
ไม่ไม่มีแต่ถ้าจะซื้อแบบนั้นก็ต้องให้เขาตรวจท้องตรวจอะไรเรียบร้อยหน่อย
อืม ใช่วิธีป้องกันที่ดีที่สุด
แต่ดีที่สุดคือไปดู
ไปดูตัวจริง
เองเลยดีกว่าครับ
ครับผม
ดูที่ฟาร์ม
อันนี้อยากให้แชร์เป็นอุทาหรณ์นะครับผม หลอกกับเหลี่ยมมันมีเส้นบางๆ
ใช่
กั้นอยู่นิดเดียวเอง
นิดเดียวเอง
ใช่
ครับผม และอย่างกับไปหลอกซื้อขายโอนมัดจำอะไรก่อนอะไรเป็นยังไงบ้างครับคุณคุณ
ก็โอนเหมือนกัน
โอนต้องโอน
ก็ของพี่ก็มีหมดแหละ
อ๋อ
ใช่ค่ะโอนไปก่อนโอนมัดจำไปก่อน
ครับผม
เพื่อที่จะแย่งกับเขามาอย่างเงี้ย
ใช่
อืม เพื่อที่จะแย่งกับเขามา
ใช่อันนี้คือพูดตามตรงเพราะว่าในการถ่ายทำมามันมันต้องเร็วในการซื้อซื้อขาย
อืม ครับ
เราก็ต้องโทรไปปุ๊บเราได้ปุ๊บเราก็ต้องรีบโอนเลยเราถึงจะได้ไม่งั้นเราจะไม่ได้
ครับ
นี่แหละเรื่องที่หลอกว่าท้องเราไม่ท้องไม่ไม่เป็นโรคอะไรเลยแบบเนี้ยจริงๆแล้วก็เป็นลำปีเออเป็นลำปี
อืม อืม ตอนแรกคือบอกว่าไม่เป็นโรคอะไรเลย
ไม่ ไม่เป็นต้องต้องดูให้ดีอ่ะใช่
คือหลอกอ่ะพูดง่ายๆ
วัว
ครับผม
อืม
วัวแก่แบบเนี้ย
อืม
บอกว่าวัวสาวแบบเนี้ยก็มีใช่
แต่บอกวัวสาว ครับผม
ก็มีบางคนเขาดูดูไม่เป็นก็
เชื่อ
เอาใช่วัวหมันมั่งอะไรมั่งก็ก็มีต้องระวัง
อืม ผมถามคุณตำรวจตรงๆเนี่ยสมมติว่าผมไปซื้อวัว ผมไปหลอกราคาชาวบ้านว่า ปลายทางตัวนี้มันถูกมากเลยริบหรี่เลย
เป็นเหลี่ยมของนายฮ้อยเขาอะเพราะว่าเขาเขาเขาก็มีต้นทุนอะนะแต่ว่าถ้าบวกน้อยเราก็ไม่ว่าแต่แต่ถ้าเอาไปบวกเยอะนี่โอ้โหเราคนเลี้ยงต้นทางเราก็
เป็นเหลี่ยม อืม บวกน้อยเราพอเข้าใจได้
ใช่เราเข้าใจได้
ครับผม
บวกตัวละพันสองพันอย่างเงี้ย
อืม
บางบางทีไปขาย ได้แล้วเวียดเริ่มเข้ามาแล้วก็หลอกเราอะนะเหลี่ยมแล้ว <laughs> บอกว่าโอ้ยกลัวขายไม่ออกจริงๆแล้วทุกวันนี้เริ่มวิ่งแล้วนะ
อืม คือเอาจริงๆคือบางคนนะวิ่งเข้าตลาดประมาณ
นายฮ้อย
สามสี่ เที่ยวก็มีนะครับ
ครับ
แต่จะบอกว่าราคาไม่ดีบ้างอะไรบ้างคือวัวมันสมบูรณ์มันขายได้ราคาอยู่แล้วขายได้ทุกตัวด้วยนะครับผม
ใช่
อืมแล้วใครจะมาซื้อวัวทั้งตลาดควานทั้งหมดได้ทีเดียว มันไม่มีเราก็ต้องมีเหลือเนาะ
ใช่
เราขายของยังไงมันก็ต้องเหลือ พามาดูลูกวัวตัวใหม่
อ่ะแค่นี้เขาจะดุนิดนึง
อ๋อเขาจะดุป่ะพี่ตัวนี้
ใช่ก็เข้าไปได้ได้ก็แค่นี้แหละ
ครับเขาได้แค่นี้
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
เอ่อลูกปีศาจแดงค่ะคลอดได้ เก้าวันนี้
เก้าวันนี้
วันนี้ยี่สิบเก้าไหม
ใช่วันนี้ยี่สิบเก้าพี่
ใช่ค่ะเก้าวันนี้
ครับผม
ค่ะ
โอ้โหสวยนะ
คลอดง่ายตัวเนี้ยคลอดแบบเรา เราเฝ้าหลายวันพอสุดท้ายเรามันคลอดตอนที่เราไม่ได้เฝ้า
ครับผม
ค่ะ
สมบูรณ์ไหมตอนที่
สมบูรณ์ ลูกไม่กี่นาทีอ่ะ
ครับผม
เขาก็เลียลูกเขาแล้วเขาก็กินนมเองได้เลยส่วนน้ำนมเนี่ยนะน้ำนมน้ำนมเนี่ยก็จะไหลดีมากเลยเพราะว่าพี่จะให้กินผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยตลอด
ครับผม
เทใส่ถังให้เขากินตลอดเข้มข้นกว่าเดิมนิดนึงค่ะ
อืม ครับ
กินประจำ
อืม
แล้วน้ำคาวปลาของเขาเนี่ยจะไม่ไม่มีย้อยเยิ้มติดติดจิ๋มเขา
อืม
มันจะมีอยู่ประมาณสองสามวันน้ำก็แห้งไปเลย
ครับผมโอ้โห
ค่ะ
ดูพลังน้ำนมนะครับ ดูครับ
นมเป็นพวงเลยช่วงเขากินเหมือนกินตลอดอะวัวของพี่พวกนี้เหมือนกัน
ครับ อืม
ที่ทุ่งนาตอนนี้พี่ไม่ได้ไปตักให้เขากินละให้เขาหากินเอง
ครับผม ครับ
พอตอนเย็นมาเขาจะมากินที่ถังที่พี่เทไว้ให้เขาเขาหิวเหมือนเขาหิวเหมือนกันหิวไม่ได้กินเดินไกลอะเนาะ
ครับ
เขาก็จะมากินที่นี่ทุกวันค่ะจะไม่ขาด
อืม
ผิวพรรณก็จะสวย
ครับผม
พี่ก็ไม่เหม็นเข้ามานี่จะไม่มีกลิ่นมีช่วงขาดที่ไม่ได้ให้อ่ะให้กินอ่ะ
อืม
เข้ามานี่มันจะเป็นฉุนๆเนาะ
อืม
ฉี่ฉี่วัวนะมันจะฉุนๆ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีกลิ่น
พี่ครับ มีคนเคยคอมเมนต์ว่าขี้วัวปกติมันก็ไม่เหม็นอยู่แล้วนี่จริงหรือไม่จริงครับ
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงแน่นอน
มันก็ต้องมีกลิ่นเปรี้ยวบ้างแหละ
มันมีครับ ยังไงก็มี
เออมีกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นฉุนกลิ่นสาบอะแน่นอนอืมแต่นี่คือปกตินะมันจะแตกต่างจริงๆค่ะมันเหม็นอยู่แต่ว่ามันกลิ่นมันก็จะลดลง
ครับผมอืม ครับ อืม
ลดลงจากเอ่อที่มันแรงๆอ่ะพอมันได้มันได้มันได้กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปปั๊บมันก็จะระบบร่างกายของเขาอ่ะเหมือนไปปรับสมดุลทำให้ทุกอย่างเนี่ย สุขภาพดีขึ้น
ครับผม
ค่ะแล้วโรคมันจะไม่ค่อยมี
อืม ผมถามพี่อย่างนี้ว่า ปีนี้พี่มองการเลี้ยงวัวจะเป็นยังไงครับพี่ ส่วนตัวพี่เลยก็ได้ อ่า
ส่วนตัวพี่นะพี่ว่าเลี้ยงวัวก็ยังยังยังถามว่าหวือถามว่าดีขึ้นไหมกระเตื้องดีขึ้นไหมดีขึ้นก็ขึ้นอยู่กับการพื้นที่การเลี้ยง
อืม
เพราะของแต่ละคนอ่ะเขาไม่มีเขาอยากเลี้ยงเขาก็เลี้ยงไม่ได้
ครับผม
นี่คือสำคัญแล้วเดี๋ยวนี้นะพื้นที่ของพี่แถวนี้นะ
ครับ
แต่ละคนน่ะเขาจะปลูกพืชสับแบบเปลี่ยนตามฤดูเหมือนปลูกมันปลูกอ้อยแล้วก็คนที่มีวัวที่ไม่มีพื้นที่อ่ะแล้วไปเลี้ยงก็ลำบาก
ครับ
มันก็ทำให้เราเครียดในการเลี้ยง
อืม
ท้อในการเลี้ยง
ครับผม
จนบางคนก็ไม่เลี้ยงเลยก็มี
ครับ
ค่ะสำหรับคนที่น้อยๆอ่ะมีมีแต่ว่ามีที่ไม่เยอะ
อืม
ค่ะแต่อย่างของพี่เองเนี่ยพี่ก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่เพราะพี่มีพื้นที่แบ่งสำหรับทำไร่ทำมันทำอะไรอยู่อะค่ะแบ่งปันให้เขาอยู่
ทำหลายอย่าง ครับ
ค่ะก็ยังต้องเลี้ยงแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นอาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพหลักเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่เขาไอ้เจ้านี้แม่เขาให้ลูกสวย
ครับ วัวสี่เดือนกว่านะครับ โอ้ แม่นี่เคยเป็นแม่แฝดนะพี่เนาะ
แม่นี้แม่แฝดค่ะ
ครับผม นี่
แม่แฝดมาอยู่กับพี่เที่ยวแรกได้แฝดเลย
อืม
แฝดผู้
ครับ นี่ครับ
ตัก
ตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ตัวใหญ่นู่นข้างหลัง
โอ้โห ดูวัวสี่เดือนตัวเบ้อเริ่มเลยจริงๆ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนี้ก็ได้
มานี่มา
แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ โตไวมากครับ เหมือนวัวหกเดือนเลยพี่
เชื่องด้วยนะ
ครับ ตัวใหญ่จริงๆครับ อืม มันอยู่ที่การเลี้ยงด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะการเลี้ยงการกินเขากินได้กินอิ่มอ่ะ
ครับ
กินอิ่มทุกหมูทุกมื้ออ่ะมันเขาจะอ้วนอย่างนี้แล้วนมเขาก็น้ำนมแม่เขาก็ดี
อืม
น้ำนมอันนี้น้ำนมแม่นี้เลี้ยงลูกดีเลี้ยงลูกอ้วน
ครับ ครับผม
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ตัวนี้สามเดือน
ครับ ดูแม่วัวของแกนะครับ แกเลี้ยงดีมากเลยนะ อืม
ลูกนี้ลูกที่เจ็ดแล้วนะ
ตัวที่เจ็ดแล้วใช่ไหม
ตัวนี้ตัวที่เจ็ดแล้วนี่
โอ้โหนี่ครับ
ตัวเล็กเนี่ย
ตัวเล็กนี้นะครับ
แล้วในท้องถ้าเกิดถ้าเกิดติดก็คือตัวที่แปด
อันนี้ผสมแล้วใช่ไหม
จ้ะ
โอ้โห ผสมตอนกี่เดือนนะพี่
สามเดือน
สามเดือน โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ปกติแม่นี้จะผสมเร็วแต่เที่ยวนี้ช้าหน่อย
เที่ยวนี้ถือว่าช้าเลยใช่ไหม
เพราะลูกเขาดูดใช่เที่ยวนี้ถือว่าช้าเพราะลูกเขาดูดเก่งอ่ะ
ครับ
แล้วทำให้สภาพ
อืม
ร่างกายของแม่เขาไม่เพียงพอ
ครับ
สมบูรณ์ไม่เพียงพอ
ครับผม
แต่ก็ได้
ถ้าให้ดูจริงๆ คิดว่าลูกกี่ตัวครับเนี่ย โอ้โห
น่าจะสามสี่ตัว
อืม
แต่จริงเข้าตัวถ้าติดแล้วตัวตัวแปดแล้วดูเขา
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนสังเกตไม่เป็น
ครับผม
พอเลี้ยงไปแล้วมาเออดูเขาเริ่มดูเขาเริ่มรู้ว่าตอนนี้ใครโกหกก็ไม่ได้แล้วตอนนี้
เริ่มดู ตรงบักเขาใช่ไหมพี่อ่า
ใช่ตรงบักเขาเป็นเส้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 นว่าเขาจะมีกี่ตุกี่ลูกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม นี่ครับ
ลูกสี่เดือนสมบูรณ์จริง
ฝั่งนู้นกี่บักแล้วพี่ บักเขา
ฝั่ง ฝั่งนี้เหรอลูกสี่แล้ว
สี่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้ตัวที่สี่หนึ่งมันจะมีขีดขีดบักสูงสุด
อืม ครับอืมคือถ้าเป็นบักเขานี่คือหลอกไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่หลอกไม่ได้
ครับ
นอกจากไม่มีเขาอ่ะถึงจะหลอกได้
นอกจากไม่มีเขาเอาผมถามอย่างนี้
อืม
ถ้าไม่มีเขาพี่จะดูยังไง
ที่ยังไม่เคยดูมันจะดูเห็น บางคนจะส่วนใหญ่จะดูฟันอะ
อืม
ฟัน
ดูฟันเนาะ
อืมดูที่ฟันเขาบางคนเขาล้วงดูแต่พี่ยังไม่เคยดูนะแต่แต่ให้ให้สังเกตยังไม่เคยล้วงดูเองแต่ว่าให้ให้ดูที่ฟัน
ยังไม่เคยลองดู ครับ ครับ
ถ้าไม่มีเขาว่าว่าฟันกี่ซี่กี่ซี่อะไรเขาจะรู้ของเขาอะ
อืม
จ้ะ
ครับผม
แต่ส่วนพี่นี่พี่ยังไม่เคยไม่เคยล้วงเข้าไปดูเขา
ครับผม
อืม ส่วนใหญ่ลูกของตัวเองช่วงนี้พี่จะไม่ได้ซื้อวัวเข้า
อืม
พี่จะผลิตวัวของพี่เองเป็นหลักแค่นั้นเองช่วงนี้ก็ราคาวัวก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะก็อยากจะฝากให้คนที่เลี้ยงวัวก็สู้ๆอะค่ะเรารักที่จะเลี้ยงเราก็ต้องเลี้ยงให้มันดีเลี้ยงประคองไปเรื่อยๆเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งซึ่งบางคนเขาอยากทำแต่เขาก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
อย่างคนที่มีแล้วก็ดูแลให้มันดีต่อไปอะค่ะ แล้วก็ ราคาเริ่มดีขึ้นแล้ว
ครับ
ก็พยายามเลี้ยงวัวให้อ้วน
อืม
ราคามันก็จะได้เองค่ะ
ครับผม
พ่อค้าก็จะติเราไม่ได้ว่าเออวัวผอมนะได้ราคาเท่านี้
ครับ
ส่วนเราอ้วนเราก็สามารถเรียกราคาได้ถึงจะไม่สูงมากแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ความพอใจของเราว่าเราขายได้นะเออราคานี้เท่านี้ก็
อืม
ปล่อยได้ก็สบายใจอะค่ะส่วนหน้าแล้งหน้าอะไรเนี่ยสังเกตดูวัวจะกลับสัตว์ได้เร็ว
ครับผม
ค่ะเพราะว่าของพี่เนี่ยเขาจะได้จะได้กินผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยอยู่ตลอดนะคะสังเกตดูจะกินตลอดไม่ขาด
อืม ครับ
ส่วนกลับสัตว์นี่เร็วหน้าแล้งออกไปทุ่งเนี่ย บางตัวที่แบบช้าหน่อยก็คือจะเห็นเหมือนเหมือนเขาได้ออกกำลังกายได้เยอะขึ้น
ครับ
ค่ะวัวก็จะสามารถกลับสัตว์สมบูรณ์ได้เร็วขึ้นค่ะ
ครับผม
ค่ะนี่คือข้อดีของผลิตภัณฑ์ของเขาอะค่ะ
โอเควันนี้ก็
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ